หน่วยกองโจรของเสือดำได้มาพักอยู่ในร่มไม้ชายคาของบุญมากแล้ว ขุนโจรปล่อยให้บริวารของเขาออกไปท่องเที่ยวสดับตรับฟังเสียงของประชาชน และใช้ให้นำประกาศซึ่งเขาเขียนขึ้นด้วยลายมือของเขามีข้อความเช่นเดียวกันรวม10 ฉบับไปปิดไว้ตามที่ต่างๆการกลับมาของเสือดำทำให้เศรษฐีและพ่อค้าสำคัญในกาญจนบุรีประหวั่นพลั่นใจไปตามกัน ทางเจ้าพนักงานตำรวจเตรียมพร้อมทันที หน่วยตำรวจถูกส่งออกลาดตระเวนทั่วเมืองแต่เสือดำก็เดินท่องเที่ยวอย่างลอยนวลมีหนำซ้ำยังยืนฟังประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ตัวเขากับเสือย้อย ชาวกาญจนบุรีส่วนมากเชื่อกันว่า ฝีมือของเขาคงจะเหนือกว่าเสือย้อยเป็นแน่ เพราะเสือย้อยเพิ่งเริ่มเป็นเสือในเร็ววันนี้เอง บรรดาชายฉกรรจ์ซึ่งเป็นนักเลงหัวไม้ต่างภาวนาขอให้จอมโจรทั้งสองยกพวกเข้าปะทะกันเร็วที่สุดเพื่อจะได้รู้ผลแตกหักว่าใครจะอยู่และใครจะไป บ่ายวันนั้นประมาณ 14 นาฬิกาเศษ เสือดำกับสมุนคนสนิทของเขาคนหนึ่งได้พากันเดินเตร่อยู่แถวตลาดเพื่อสังเกตการ เจ้าเผื่อนสมุนเก่าของเสือวงเพิ่งได้เห็นกาญจนบุรีเป็นครั้งแรก แต่เสือดำนั้นกาญจนบุรีก็เปรียบเหมือนบ้านของเขา ทั้งสองออกจากร้านกาแฟเดินตรงไปยังตลาดพอเลี้ยวขวาขุนโจรก็แลเห็นประชาชนหญิงชายประมาณ20 คนยืนมุงกันอ่านประกาศของเขาด้วยความสนใจยิ่ง แผ่นเนี้ยเจ้าแหวงเอามาปิดครับพี่ดำ เพื่อนกระซิบกระซาบบอกเขา เออดีทีเดียวแต่กันแปลกใจเหลือเกินไอ้น้องชาย ทำไมตำรวจเขาไม่ทำลายประกาศนี้ หรือเขามีนโยบายให้เรากับไอ้ย้อยปะทะกันน่ะ ตำรวจจะได้เบาใจในการปราบปราม เพราะกันหรือไอ้ย้อยมันจะต้องตายกันไปข้างหนึ่ง เจ้าเผื่อนไม่ออกความเห็นอะไรเดินตามเสือดำตรงไปยังกลุ่มประชาชนซึ่งกำลังอ่านประกาศของเขาและบางคนก็อ่านให้เพื่อนฟัง ใครคนหนึ่งร้องขึ้นดังๆเอาละวะ พวกเราจะได้รู้กันว่าเสือตัวไหนจะมีเขี้ยวเล็บดีกว่ากันสำหรับข้าละก็ถือหางเสือดำละ เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจดังอยู่ตลอดเวลาในเวลาเดียวกันนี้เองเสือดำก็ได้เห็นความอุกอาจของบริวารเสือย้อย ชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่คนหนึ่งแต่งชุดเวสปอยต์แหวกหมู่ประชาชนเข้าไปจนถึงกำแพงที่ปิดประกาศ ใบหน้าสี่เหลี่ยมของเขาเหี้ยมเกรียมเขารีบยกกระดาษแผ่นหนึ่งซึ่งทาแป้งเปียกมาเรียบร้อยแล้วขึ้นไปปิดไว้ใต้ประกาศของเสือดำและเดินฝ่ากลุ่มประชาชนออกไปอย่างอาจหาญ ทุกๆคนเงียบกริบมองตามเป็นตาเดียวเสือดำรีบเข้าไปอ่านดูข้อความในประกาศแผ่นนี้ทันที เสือย้อย พร้อมที่จะพบกับเสือดำทุกเมื่อ ที่ไหนและเมื่อไรได้ทั้งนั้นขอบอกให้ทราบว่าเสือดำจะอยู่ในกาญจนบุรีไม่ได้เด็ดขาดถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ เสือย้อย ขุนโจรขบกรามแน่นประชาชนพูดกันอื้ออึง ชายร่างใหญ่สมุนของเสือย้อยเลี้ยวซ้ายมือลับถนนไปแล้ว เสือดำพยักหน้ากับเจ้าเผื่อนพาเจ้าเผื่อนออกมาจากหมู่ประชาชน ไอ้น้องชายไอ้ย้อยมันยามน้ำหน้าพี่ถึงเพียงเนี้ยไปสะกดรอยตามไอ้คนที่เอาประกาศของไอ้ย้อยมาปิดไปเถอะ จนกว่าจะถึงรังของมัน พี่คงมีหวังได้สังหารไอ้ย้อยในวันนี้ เสือดำพาสมุนคนสนิทของเขาเดินไปจากที่นั่นอย่างร้อนรนพอเลี้ยวซ้ายมือก็แลเห็นหลังลูกน้องของเสือย้อยเขากับเพื่อนรีบติดตามไปในกระชั้นชิด ผลของการสะกดรอยติดตามสมุนของเสือย้อยที่นำประกาศท้าทายไปปิดไว้ใต้ประกาศของเขา ทำให้เสือดำทราบว่าสำนักของเสือย้อยอยู่ที่บ้านเหนือนั่นเองเป็นเรือนแบบโบราณสองหลังและติดอยู่กับละเมาะแห่งหนึ่ง เมื่อได้ทราบที่อยู่ของเสือย้อยอย่างแน่นอนแล้วขุนโจรก็พาลูกน้องคนสนิทของเขากลับไปบ้านบุญมาก เตรียมหาวิธีที่จะบุกเสือย้อยต่อไป กันควรจะจัดการกับไอ้ย้อยอย่างไรดี จอมโจรกล่าวถามบุญมากเพื่อนเกลือของเขา แทนที่จะตอบบุญมากกลับย้อนถาม แกต้องการจะลูบคมมันหรือต้องการจะฆ่ามันล่ะ เสือดำหัวเราะ <laughs> ก็ทั้งสองอย่างนั่นแหละลบลายไอ้เสือนี่แล้วก็ฆ่ามันซะ บุญมากพยักหน้าช้าๆฮะแต่เช่นนั้นก็จะยากอะไรพาพวกเราบุกมันเลยยิงมันทิ้งให้หมดเท่านี้ชาวเมืองกาญก็ตื่นเต้นอิทธิพลอันยิ่งใหญ่ของแก แต่ว่าสมุนของไอ้ย้อยนะไม่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นอะไรแกเลยนะ น่าสงสารมันที่ต้องถูกแกฆ่าตาย กันอยากให้แกเล่นงานไอ้ย้อยคนเดียวเท่านั้น ขุนโจรนิ่งอึ้งไปสักครู่ จริงของแกว่าบุญมาก ถ้าอย่างนั้นกันจะฆ่าไอ้เสือย้อยแต่เพียงคนเดียวแหละ และเมื่อมันมีความมุ่งหมายอย่างเนี้ยกันก็จะบุกไปหามันโดยไม่จำเป็นต้องเอาบริวารของกันไปด้วย คราวนี้บุญมากมองดูเสือดำด้วยความเป็นห่วง เฮ้ยอย่าชะล่าใจจนเกินไปเพื่อนรัก ไอ้ย้อยนะมีบริวารกันอยู่หลายคนนะน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟนะเพื่อน จอมโจรยกมือตบบ่าเพื่อนเกลอของเขา ขอบใจมากที่เป็นห่วงกันนะ เสืออย่างไอ้ย้อยเนี่ยเป็นเสือที่เพิ่งจะมีเขี้ยวเล็บไม่มีความสำคัญอะไรหรอก การสังหารไอ้ย้อยเนี่ยไม่ยากลำบากอะไรเลย คนของกันน่ะมันจะได้พักผ่อนเตรียมตัวเข้าปล้นหลวงสำเร็จในคืนวันนี้ บุญมากหัวเราะเบาๆ <laughs> แกบอกกับกันว่าแกจะปล้นเป็นครั้งสุดท้าย เสือดำพยักหน้า ถูกแล้วแต่แกอย่าเพิ่งพูดให้คนของกันรู้เป็นอันขาดเชียวมันจะเสียขวัญกำลังใจ บุญมากมองดูเพื่อนรักของเขาด้วยความแปลกใจ เอ๊ะ กันก็นึกว่าแกพูดเล่นๆเสียอีก แกจะเลิกเป็นโจรอย่างนั้นหรือระพิน ถูกแล้วแต่จะเลิกได้ตลอดไปหรือไม่นั้นก็แล้วแต่โชคชะตาของชีวิต กันตั้งใจไว้ว่าเงินเราที่ปล้นมาได้ในคืนวันนี้ กันจะแบ่งให้บริวารทั้งหมด สำหรับกันน่ะไม่เอาเลยแม้แต่สตางค์เดียว ก็จะปล้นไว้อะไรแบบเสือสั่งป่า หลังจากนั้นก็จะขอให้เจ้าเผื่อนหรือเจ้าเลือดคนใดคนหนึ่งเป็นหัวหน้าควบคุมบริวารต่อไป เพื่อนรักกันตั้งใจมานานแล้วที่จะกลับเนื้อกลับตัวเป็นพลเมืองดี ซึ่งคราวนี้แหละกันอาจจะเป็นคนดีกับเขาได้ในความอุปการะของคุณทัศนี บุญมากยื่นมือให้จอมโจรจับ กันยินดีด้วยระพิน กันเป็นห่วงเพื่อนเสมอ ถ้าแกยึดอาชีพเป็นโจรอย่างนี้เรื่อยไปนะ วันหนึ่งแกจะต้องเพลี่ยงพล้ำแกเจ้าพนักงาน กันดีใจจริงๆระพิน ขอให้โชคดีจะเป็นของเพื่อนเถิด แต่ว่าถ้าบริวารของแกมันรู้ว่าแกจะทิ้งมันไป มันก็จะอะไรรักแกไม่น้อยนะ ขุนโจรถอนหายใจหนักๆผุดลุกขึ้นยืนมองดูนาฬิกาปลุกบนโต๊ะ ทุ่มครึ่งละกันจะไปพบกับไอ้ย้อยเดี๋ยวนี้ละแกนอนพักผ่อนเสียเถิดบุญมากไม่ต้องเป็นห่วงกันหรอกเชื่อมือกันเถอะไอ้ย้อยน่ะไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลยโชคดีระพิน เสือดำยิ้มให้เพื่อนของเขา อีกครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างช้ากันจะกลับมานี่นะไปเลยนะบุญมาก บุญมากโบกมือให้เขาขุนโจรพาตัวเดินออกมาจากห้อง หมายมั่นปั้นมือที่จะสังหารเสือร้ายผู้อุกอาจแย่งถ้ำของเขา ในที่สุดเจ้าพ่อกาญจนบุรีก็ปรากฏตัวขึ้นที่บ้านพักของเสือย้อยสิงห์หนุ่มที่กำลังคึกคะนอง จอมโจรหยุดยืนหน้าบันไดเรือนเขาแลเห็นชายฉกรรจ์ 2-3 คนนั่งล้อมวงคุยกันอยู่บนนอกชานเรือนอย่างสนุกสนาน เสียงสุนัขทางหลังบ้านตัวหนึ่งเห่าโขลงแล้ววิ่งออกมาทางหน้าบ้าน การสนทนาของพวกสมุนโจรก็หยุดชะงักทันที ใครคนหนึ่งลุกขึ้นเดินมาที่บันได ใครวะ กันเองเว้ย พูดพลางก้าวขึ้นบันไดมาบนเรือน และพูดกับสมุนของเสือย้อยอย่างอาจหาญ ไอ้น้องชายย้อยอยู่ไหม แสงตะเกียงส่องต้องใบหน้าเสือดำอย่างถนัด ชายหนุ่มที่ยืนเผชิญหน้าขุนโจรรู้จักเสือดำดีเขาตกตะลึงแทบสิ้นสติใบหน้าซีดเผือดเพราะเสียขวัญ พี่ดำ เขาร้องขึ้นดังๆทำให้ทุกคนสะดุ้งเฮือกไปตามๆกัน จอมโจรยิ้มเล็กน้อย เออข้าเองอะ รู้จักข้าด้วยหรือไอ้น้องชาย นายแกอยู่ไหมวะข้าต้องการมาพบกับเขาเพื่อทำความตกลงกับเขาอย่างลูกผู้ชาย สมุนของเสือย้อยมีทีท่าเหมือนกับจะเป็นลม ก็หันไปทางขวามือ แล้วเขาก็เลยเห็นเสือย้อยยืนอยู่ที่ประตูห้อง ในมือทั้งสองถือปืนพกข้างละกระบอกเล็งศูนย์ปืนหมายมายังร่างของเสือดำพี่ย้อยยืนอยู่นั่นครับ เสือดำหันขวับมามองดูเขาเพิ่งได้เห็นสิงห์หนุ่มเป็นครั้งแรก เสือย้อยรูปร่างค่อนข้างเตี้ยล่ำสันใบหน้าเคร่งขรึมในตาคมบอกความเหี้ยมโหด กันอยู่นี่เว้ยเสือดำมาถึงถิ่นของกันเชียวหรือพี่ชาย ขุนโจรเดินเข้าไปหาโดยไม่สะทกสะท้าน ทั้งที่รีวอลเวอร์ทั้งสองกระบอกจ้องมาที่หน้าอกเขา เขาหยุดยืนเผชิญหน้ากับสิงห์หนุ่มในระยะห่างไม่เกิน3 ก้าว และนึกชมเชยเสือย้อยที่ไม่ได้ประหวั่นพรั่นพรึงเขาเลย ไอ้น้องชายเก็บปืนเสียเถอะวะกันอุกอาจมาหาแกในเวลาค่ำคืนเช่นนี้ก็เพื่อจะทำความตกลงกับแก ดังที่แกประกาศท้าทายกัน แกกับกันต่างก็เป็นเสือนะแต่กันเป็นมาก่อนแกแกจะถือว่ากาญจนบุรีนี่เป็นถิ่นของกัน เสือย้อยลังเลใจอยู่สักครู่แล้วก็เก็บปืนพกไว้และยิ้มให้เสือดำ เข้าไปคุยกันในห้องเถอะพี่ชาย ยินดีมากที่ได้เห็นหน้าแกและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่แกมาหากันถึงบ้านแกมาคนเดียวหรือเสือดำ ขุนโจรพยักหน้า มาคนเดียว กันกล้ามาตามลำพังก็รู้ว่าเสืออย่างแกจะไม่ใช่วิธีหมาหมู่เล่นงานกัน เสือย้อยรีบพูดขึ้นทันที แน่นอนเสือดำกันเป็นลูกผู้ชายคนหนึ่งแกเป็นโจรที่มีความรู้ผู้ชายเพียงไหนกันก็เพียงนั้น เสือย้อยพาเสือดำเข้าไปในห้องของเขาสองเสือทรุดตัวนั่งบนเก้าอี้คนละตัวเสือดำรู้สึกพอใจในความเยือกเย็นของเสือย้อยมาก สิงห์หนุ่มใจเหล็กเลื่อนกระป๋องบุหรี่ไม้ขีดไฟมาให้ขุนโจร สูบบุหรี่สิเพื่อน เสือดำยิ้มและพยักหน้า ขอบใจมากเสือย้อย กันต้องการทำความตกลงกับแก กาญจนบุรีนี้เปรียบเหมือนถ้ำถ้ำหนึ่งซึ่งจะมีเสือสองตัวไม่ได้เป็นอันขาด ถูกแล้วเพื่อนแต่กันก็เป็นลูกเมืองกาญคนหนึ่งนะแกเป็นเสือสุพรรณบุรี เราอย่าคิดหักโค่นกันไม่ดีหรือพี่ชาย ขอให้แกพาเรือนของแกกลับไปสุพรรณเถอะเราจะได้เป็นมิตรไมตรีกันต่อไป เสือดำหัวเราะเสียงกล่าว <laughs> ถ้าแกขอร้องกันโดยดีเช่นเนี้ย กันอาจจะตกลงกับแกก็ได้แต่นี่แกประกาศท้าทายและยิ่งกว่านี้แกยังได้แพร่ข่าวว่ากันปะทะกับแกในป่าและแกได้ฆ่ากันตาย เกียรติของกันต้องเสื่อมเสียไปเพราะแก กันยอมไม่ได้เสือย้อยแกจะต้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในเมืองกาญ เสือย้อยยิ้มให้เขา <laughs> เราต่างมีความรู้สึกตรงกันจะทำอย่างไรดีอะเพื่อน เสือดำตอบทันที ก็ต้องสิ้นสุดชีวิตกันไปข้างนึง ชาวเมืองกันจะได้รู้ว่าในระหว่างแกกับกันน่ะใครจะเป็นเสือร้ายในเมืองนี่ แกอย่าลืมว่ากันเป็นชาวสุพรรณก็จริงนะ แต่กาญจนบุรีนี่เป็นเมืองแม่ของกันแม่บังเกิดเกล้าของกันเป็นคนเมืองกาญ ญาติพี่น้องทางแม่ของกันก็ยังมีอยู่ที่นี่อีกหลายคน เสือย้อยเปิดกระป๋องบุหรี่หยิบบุหรี่ออกมาจุดสูบมวนหนึ่ง ตกลงเสือดำแกพูดถูกแล้วเราจะต้องตายกันไปข้างหนึ่งแกจะเอายังไงล่ะเสือดำ ยิงกันสิเพื่อนเราสู้กันอย่างลูกผู้ชาย สิงห์หนุ่มอัดควันบุหรี่เข้าปอดเต็มแรง ฝีมือยิงปืนของกันน่ะดูมันจะด้อยกว่าแกมาก กันคิดว่าอากาศหนาวๆอย่างนี้มาฟันเอาเหงื่อกันสักพักดีไหมพี่ชาย กันอยากจะลองฝีดาบกับแกโดยไม่ต้องคิดเสือดำตอบคู่ต่อสู้ของเขาทันทีดีทีเดียวเสือย้อย ฝีมือดาบของกันก็ไม่เลวจนเกินไปนะเอาละกันพร้อมแล้วที่จะต่อสู้กับแก เสือย้อยมองไปที่ฝาห้องดาบไทยสองเล่มแขวนอยู่ข้างหน้าต่าง มันเป็นดาบคู่มือของเขาและรับไว้อย่างคมกริบทั้งสองเล่ม สิงห์หนุ่มพุดลุกขึ้นเดินไปปลดดาบทั้งสองเล่มออกมาแล้วกลับมานั่งที่เก้าอี้ตามเดิมวางดาบลงบนโต๊ะ เลือกเอาเล่มหนึ่งพี่ชาย กันเป็นเจ้าของดาบกันให้โอกาสแกเลือกเอาก่อนเล่มไหนคมกว่าแกก็เอาไว้เถอะเสือดำหัวเราะเสียงกังวาน <laughs> ไม่จำเป็นหรอกเพื่อน สำหรับกันนะเล่มไหนก็ได้ ขึ้นชื่อว่าดาบนั้นก็ต้องมีคมและคมของมันจะเกิดประโยชน์ก็ด้วยฝีมือของผู้ที่ใช้ดาบ แกพูดน่าฟัง ไปข้างล่างเถอะเสือดำ ที่หน้าเรือนของกันมีลานนี้ที่กว้างขวางพอที่เราจะต่อสู้กันได้อย่างสบาย เดือนกำลังหงายเสียด้วย ต่างคนต่างเอื้อมมือหยิบดาบคนละเล่มและลุกขึ้นยืนดึงดาบออกจากฝัก ขุนโจรยกมือขึ้นลูบคมของมันคมพอใช้ทีเดียวน้องชาย แต่หากว่าดาบเล่มนี้มันตัดคอแกไม่ได้ ดาบเล่มนั้นมันคงจะตัดคอกันในชั่วโมงนี้กันขอบใจแกมากเสือย้อยแกมีน้ำใจนักเลงสมกับเป็นเสือ ความจริงถ้าแกจะออกคำสั่งกับบริวารของแกเพียงคำเดียวกันก็คงเป็นศพไปแล้ว <laughs> กันอาจจะโหดเหี้ยมทารุณสำหรับเจ้าทรัพย์ แต่ในหมู่โจรด้วยกันแล้วแกก็ต้องยกย่องให้เกียรติในฐานที่เราเป็นโจรด้วยกัน ขอให้เราต่างอโหสิให้กันเถอะนะเสือดำ การต่อสู้ของเราในครั้งนี้มันต้องหมายถึงชีวิตของใครคนใดคนหนึ่ง เสือดำยกมือตบบ่าเพื่อนเสือซึ่งเป็นศัตรูของเขา ไอ้เพื่อนยาก เราจำเป็นต้องประหัตประหารกันเพื่อความเป็นโจรของเรา แต่หากว่าฝีมือกันสู้แกไม่ได้แล้วก็ถ้ากันเพียงพล้ำถูกแกฆ่าตายกันอโหสิให้จะไม่ขอจองเวรจองกรรมแกเลย น้ำใจแกดีมากเสือดำ พูดจบเขาก็ยื่นมือขวาออกมา ไหนๆเราก็จะตายจากกันไปข้างนึงแล้วขอให้กันได้จับมือกันหน่อยเถอะวะพี่ชาย จอมโจรสัมผัสมือกับเสือย้อยทันที ต่างฝ่ายต่างยิ้มให้กันแล้วพากันเดินออกมาจากห้องสมุนโจรของเสือย้อยตื่นเต้นไปตามกัน แสงจันทร์ส่องสว่างไปทั่วลมพัดกระโชกใบมะพร้าวสั่นไหวบริเวณหน้าบ้านของเสือย้อยสงบเงียบณบัดนี้สองเสือกำลังเผชิญหน้ากันอยู่บนลานดินอันเป็นสนามการต่อสู้ที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน บรรดาสมุนโจรเดินออกันอยู่บนนอกชานหน้าบันไดทุกๆคนเงียบกริบจ้องตาเขม็งมองดูจอมโจรทั้งสอง แน่นอนละมันจะต้องเป็นการต่อสู้ที่ตื่นเต้นที่สุด และสมุนของเสือย้อยเป็นส่วนมากไม่แน่ใจเลยว่านายของเขาจะเอาชนะขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ได้ แสงจันทร์ส่องต้องคมดาบเป็นประกาย เสือดำยิ้มให้คู่ต่อสู้ของเขาและพูดเสียงหนักแน่น น้องชาย กันพร้อมแล้วเสือย้อยพยักหน้า กันก็พร้อมแล้วพี่ชาย ทั้งสองกระชับดาบมั่นไว้ในมือ และถอยหลังออกมาห่างจากกันเสือดำแกล้งร้องตะโกนขึ้นดังๆเข้ามาเสือย้อย สิงห์หนุ่มบังคับใจตนเองให้เข้มแข็งโถมเข้าทะลวงฟันเจ้าของถ้ำกาญจนบุรีทันที เสือดำยกดาบขึ้นปิด ดาบต่อดาบกระทบกันเป็นประกายไฟแลเห็นถนัด ต่างฝ่ายต่างฟาดฟันกันในชั้นเชิงและต่างก็ระมัดระวังตัวอย่างที่สุด เพราะการเพียงพล้ำเพียงแวบเดียวมันก็จะต้องสูญเสียชีวิตและสูญเสียชื่อของตน เสือดำรู้สึกว่าน้ำหนักดาบที่ฟันกระหน่ำลงมานั้นรุนแรงมาก ข้อมือของเขาสั่นสะเทือน คู่ต่อสู้เขาว่องไวปราดเปรียวมาก เขาจำเป็นต้องใช้วิธีถอยฉะออมกำลังไว้สู้พลางถอยพลางวนเวียนไปมารอบๆลานดินหน้าบ้าน การทะลวงฟันโดยไม่ยอมให้คู่ต่อสู้ตั้งตัวติด ยังผลให้ปลายดาบของเสือย้อยเฉี่ยวต้นแขนซ้ายของขุนโจรเป็นแผลยาวเสียวปราบหัวใจทันที แทนที่เสือดำจะเดือดดาลเขากลับยิ้มให้คู่ต่อสู้ของเขา มือแกแน่เหมือนกันเว้ยเสือย้อย แกสามารถเรียกแผลกันได้หนึ่งแผลแล้วทีนี้กันบ้างนะ ด้วยความรวดเร็วเสือดำฟันซ้ายขวาอย่างคล่องแคล่วเปลี่ยนจากถอยเป็นรุกใกล้คู่ต่อสู้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาขาดการระมัดระวังตัว เสียงดาบต่อดาบกระทบกันดังสนั่นชั่วพริบตาที่เสือย้อยเปิดช่องว่างให้เสือดำก็ฟันฉับลงที่ก้านคอคู่ต่อสู้เต็มแรง มันไม่ผิดอะไรกับฟันต้นกล้วย คมดาบตัดคอเสือย้อยกระเด็นหวือหลุดออกจากบ่าท่ามกลางเสียงร้องอุทานของชายฉกรรจ์หลายคนซึ่งเป็นบริวารของเสือย้อย ขุนโจรจ้องมองดูร่างของสิงห์หนุ่มซึ่งนอนเหยียดยาวอยู่บนพื้นห่างจากศีรษะของตนประมาณ1 วาแล้วเขาก็ยิ้มเศร้าๆย้อยเอ้ยเอ็งต้องตายด้วยน้ำมือข้าเพราะเอ็งกำแหงต่อข้าก่อน ถ้าเอ็งไม่ลบหลู่ดูหมิ่นข้าเอ็งจะหากินในกาญจนบุรีอย่างสบายสบาย ไปที่ชอบที่ชอบเถอะไอ้เพื่อนเกลอ น้ำใจของเอ็งเด็ดเดี่ยวเหมือนกันเอ็งกล้าหาญสมกับเป็นเสือ แต่ชีวิตเสือของเอ็งยังน้อยเกินไป ยกโทษให้ข้าเถอะไอ้น้องชาย พูดจบเสือดำก็โยนดาบทิ้งยกมือไหว้ศพของเสือย้อยแล้วเงยหน้าขึ้นมองดูบริวารของสิงห์หนุ่ม เฮ้ยช่วยกันจัดการกับศพนายเองสิวะข้าลาละไอ้น้องชายทุกๆคนมองดูเขาอย่างเกรงกลัวเจ้าพ่อกาญจนบุรีเดินไปจากที่นั่นด้วยความเศร้าใจ ดึกสงัดคืนวันนั้นเสียงปืนกลมือได้ดังกึกก้องสั่นสะเทือนขวัญประชาชนให้ตระหนกตกใจไปตามกัน เสือดำเปิดฉากปล้นกลางคืนเหยื่อของเขาคือหลวงสำเร็จคหบดีผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนความเป็นโจรของเสือย้อย โดยช่วยเหลือในการเงินและอาวุธ เสือดำบุกไอ้เสือเอาวะขุนโจรร้องประกาศลั่นนำบริวารบุกขึ้นบนเรือนทั้งที่เจ้าทรัพย์ใช้คาใบยิงสกัดกั้น แต่แล้วทอมสันของเสือดำก็เด็ดชีวิตหลวงสำเร็จนอนกอดปืนตายอยู่ข้างบันได บรรดาสมุนโจรแยกแยะกันเข้าค้นห้องต่างๆใช้ขวานทำลายตู้โต๊ะค้นหาทรัพย์สมบัติอย่างรวดเร็วฉับพลัน เสือดำค้นได้กุญแจตู้เซฟและที่นอนของเจ้าทรัพย์จึงไขตู้นิรภัยขนาดใหญ่ออก เงินสดประมาณ 60,000 บาทเครื่องเพชรและทองรูปพรรณอันมีค่ามากมายถูกกวาดเรียบ ปืนพกด้ามงา1กระบอกปืนลูกซองอีก1กระบอกแล้วกองโจรเสือดำก็ล่าถอย หลังจากยิงปืนกลกราดทำลายขวัญของผู้ที่คิดจะช่วยเหลือหรือติดตาม เสือดำกับบริวารของเขาทุกคนพากันหลบหนีมาบ้านบุญมากได้โดยปลอดภัย รุ่งอรุณของวันใหม่ขณะที่แสงเงินแสงทองปรากฏอยู่เหนือขอบฟ้าเสือดำเรียกสมุนทั้งหมดมาประชุมพร้อมหน้ากันบนเรือนของบุญมาก ทุกคนนั่งอยู่บนนอกชานด้วยสีหน้าหม่นหมองเสือดำกับบุญมากนั่งเคียงคู่กันอยู่บนยกพื้น การแบ่งปันทรัพย์สมบัติที่ปล้นมาได้เป็นไปด้วยความยุติธรรมยิ่ง เสือดำและสมุนโจรมีความเห็นสอดคล้องกันแบ่งให้บุญมาก 5,000 บาทเป็นการตอบแทนบุญคุณและแบ่งทองรูปพรรณเครื่องเพชรให้อีกตามสมควร เหลือจากนี้ขุนโจรได้แบ่งให้บริวารเขาจนหมดสิ้นเฉลี่ยเท่าๆกันซึ่งตัวเขาเองไม่ยอมรับส่วนแบ่งเลย แล้วเขาก็บอกความจริงให้สมุนของเขาทราบว่าเขาจะปิดฉากชีวิตแห่งความเป็นโจรของเขาลงแต่เพียงเท่านี้เขาจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นพลเมืองดีเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพ ขอให้เผื่อนหรือเลิศหรือคนใดคนหนึ่งควบคุมบริวารต่อไป ซึ่งเขาจะเดินทางไปในตอนเช้าวันนี้โดยขบวนรถเพชรบุรีธนบุรีจากสถานีบ้านโป่ง บรรดาสมุนโจรทุกคนต่างก็อาลัยรักเขาไปตามกันและบางคนถึงกับน้ำตาคลอหน่วย เสือดำได้อ้างเหตุผลให้ฟังว่าเขาได้ก่อกรรมทำเข็ญมาเป็นเวลานานแล้ว จึงตัดสินใจเลิกเป็นโจรเพื่อสร้างคุณงามความดีให้กับตนเองโดยประกอบอาชีพในทางสุจริต น้องชายเอ๋ยพี่เป็นห่วงอะไรพวกแกไม่น้อยนะ ถึงเวลาที่พี่จะต้องจากแกไปแล้ว กันจะต้องออกเดินทางไปบ้านโป่งโมงเช้าเนี่ย กันรู้ดีว่าพวกแกทุกคนมีความจงรักภักดีต่อกันมาก แล้วเขาก็มองดูหน้าสมุนคนสนิทของเขา ว่าไงเพื่อนแกจะปกครองบริวารแทนกันต่อไปได้ไหม เพื่อนยิ้มเศร้าๆขอให้เลิศเขาเป็นเถอะครับพี่ดำเลิศมันฝีมือดีกว่าผมเด็ดขาดกว่าผม เลิศพูดเสริมขึ้น ผมไม่สามารถหรอกครับพี่ดำเพราะผมเป็นเพื่อนกับพวกเรา เมื่อพี่ดำจากไปแล้วเราทุกคนก็จะปกครองตัวกันเองโดยไม่ต้องการมีนายโจร อย่างไรก็ตามพวกผมทุกคนไม่อยากให้พี่ดำจากไปเลย <laughs> ขอให้เปิดโอกาสให้พี่เป็นคนดีกับเขาสักคนเถอะน้องชาย แต่หากว่าโชคชะตาของพี่มันจะเป็นคนดีกับเขาไม่ได้พี่ก็อาจจะกลับมาเมืองกาญเพื่อเป็นโจรต่อไป เขาเงยหน้าขึ้นมองดูท้องฟ้าซึ่งสว่างขึ้นตามลำดับ พี่จะต้องรีบอาบน้ำแต่งตัวเตรียมตัวเดินทางไปบ้านโป่งประเดี๋ยวพี่จะออกมาคุยใหม่ทุกคนอย่าเป็นห่วงพี่เลยเพราะพี่ไปดี บุญมากเอื้อมมือจับแขนขุนโจรบีบเบาๆ เฮ้ยกันเสียใจที่กันกำลังป่วย ไม่ได้ไปส่งแกถึงบ้านโป่ง ขอให้แกได้รับคำพรจากกันเถิดระพินโชคดีจงเป็นของแก ขอบใจมากเพื่อนรัก มิตรภาพของเราทั้งสองจะต้องยั่งยืนมั่นคงต่อกันชั่วชีวิตดับ กันจะไม่ลืมบุญคุณอันใหญ่หลวงของแกเลยแต่กันมีเวลาว่างกันคงจะได้มาเยี่ยมแกสักวันหนึ่ง บุญมากยิ้มให้เพื่อนเกลอของเขา ไปอาบน้ำแต่งตัวเถอะประเดี๋ยวจะได้กินข้าว คนของกันพร้อมแล้วที่จะขับรถพาแกไปส่งถึงบ้านโป่ง ขุนโจรลุกขึ้นยืนและมองดูบริวารของเขาด้วยความอาลัยและพาตัวเดินเข้าไปในห้อง อีกครั้งหนึ่งที่ระพินหรือเสือดำได้เหยียบย่างเข้ามาในจังหวัดพระนครโดยขบวนรถเพชรบุรี ซึ่งมาถึงสถานีธนบุรีก่อนเวลา 13 นาฬิกาเล็กน้อย ขุนโจรอยู่ในบทบาทของสุภาพบุรุษคนหนึ่ง สวมกางเกงแพรสีเทาเชิ้ตแขนยาวพับแขนแค่ข้อศอก มีกระเป๋าเสื้อผ้าขนาดใหญ่มาหนึ่งกระเป๋าและในกระเป๋านี้มีปืนพก9 มิลลิเมตรอยู่หนึ่งกระบอก หลังจากข้ามฟากมาฝั่งพระนคร ระพินก็ขึ้นรถจักรยานสามล้อคันหนึ่งตรงไปหาทัศนีที่บ้านบางกะปิ ซึ่งเขาทราบตำบลที่อยู่ดีแล้ว